อย่าว่ามืออื่นมือหู้ก็ได้ยินข่าวว่าแอนอรดีใจเกินร้อยเด้อ
โอ้ย อย่าเว้าหลายพันศีรษะ
สาเจ้าหน้าก็ทั่วลงมืออื่นเสียกูโลด
ซาแล้ว
จักสิรถทั่วสายอุบลกรุงเทพจักสิสายเพชรบูรณ์กรุงเทพ
นั่น
จักสิสายใดจักสิโอ้ยสนุกทั่วจัง
เอาจังสิ
วันนี้นะครับอันที่จริงแล้วก็คือน้องแอนมาคุยงานเนาะ
ไปได้เบิร์ด
แมนมาคุยงาน
เพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบรับงานศิลปินทั่วไปนะครับเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็ที่นี่เพิ่นก็มาคุยงานหลายอย่าง
แมน เออก็คุยงานกะว่าสิอันมา
นะครับ
คุยงานนั่นล่ะเนาะ
เพิ่นบอกมาเป็นหมอลำแล้ว
โอ้ตี
โดน
เดี๋ยวออกมาแล้วเฮ็ดตัวเป็นประโยชน์ เสียแง่หัวหน้าคอยแน่
จักซับ
โอ้ย
เร็วๆ เสียให้แน่ทั้งนั้นเฮียแตกเฮียเซ็ตออกแล้วกูก็ว่าอากาศคือบ่หนาวปานใด
เออ
ก็คือบ่ฮ้อนปานใดคนคือเฮียแตกคักแท้
เอา ไอ้ เพิ่งอ อกจากโรงพยาบาลกินยาอยู่เนาะ
ไปเฮ็ดตัวมีประโยชน์
อย่าสะเว้าเถอะ
เออซับเฮียให้แน่
ลูกน้องถ่าประชุม4 ชั่วโมงหุ่นว่ามาจากเทียจะไปตายมันสร้างศาสตร์นี่ยังอยู่ใส่ บัดสิแตกไปสิแตกซาบูอยู่ผู้
เอาเซ็ตทำไม
เอาเซ็ตเอาเซ็ตเซ็ต
เออ เสร็จ
ต้องเขินเรียนไปแล้วต้อง
บ่มักคนถ่าบ่ได้
อยู่เข้ามาอยู่เข้ามา
เสร็จโอ้
เอาเซ็ตเซ็ตเซ็ต
เอา
เออให้มันมีประโยชน์
เอาเสร็จเอาเสร็จแล้วก็แล้วเอาเสร็จแล้วก็แล้วเดี๋ยวโอ้ย ก็คือบ่ฮ้อนปานใด
เฮียคือหลายเถอะ
กูว่าเต็มติ๊กต็อกแท้มื้ออื่น
เออ
เปิดไปเช็คกันที่พ่อแต้เดียวนี่ละ
ถ้าเบิ่งเอาโลด ถือใจหมู่มาของฟรีล่ะหมู่บ่อยากซื้อบัตรซื้อหยังนี่ถ้าเบิ่งใน TikTok อย่างเดียวนี่ โอ้ย
เอาเดี๋ยวน้องแอนฝากผลงานครับพี่น้องครับ
เออฝาก
ครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ ถือว่าออกมาเป็นอิสระแล้วนะคะพี่น้องนะคะพี่น้องมีการมีงานบวชงานแต่งนะคะติดต่อไปได้ทางผู้จัดการนะคะเบอร์โทรศัพท์อยู่ทาง เฟซบุ๊กแล้วก็ทางเพจนำ
หรือสิติดต่อมาทางเพจหมอลำใจเกินร้อยก็ได้ค่ะ
โอ้ยอีปอบนี่ขนาด
หาข้าเจ้ารับงานได้
บ่แม่นว่าหายไปจากหมอลำเลยได้ค่ะพี่น้องแอนก็ยังสามารถขึ้น
ครับ
กับวงต่างๆได้คือกันนะคะล่าสุดมื้ออื่นนี่ก็คือไปกับทางคำผุน
คำผุน
อยู่ 3-4 มื้อ
อ๋อ
นะคะแต่ว่าคันพี่น้องสิอยากให้มากับใจเกินร้อยกระจังได้คือกันได้ค่ะ
เออกะสิพายกะสิบ่แม่นกันจ้างกัน
เอาหามันหามีอยู่นั่นล่ะ
เออเนาะเออกะสิมีคนจ้างอยู่หั่นละเนาะจ้างในเด้อจ้างในเด้อจ้างแอนอรดีมาขึ้นเวทีใจเกินร้อยในเด้อโอ้ยกูเมื่อย
หาผู้บนมี ค่ะ ก็ยังเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องคือเก่าค่ะพี่น้องฝากติดตามให้กำลังใจน้ำแน่นะคะ
ขอบคุณทุกๆบ้านนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกๆบ้านวันนี้ก็ถือว่าน้องแอนเพิ่นได้มาเซอร์ไพรส์
สดๆแน่ ครับ
ทีมงานบ้าน AB อยู่ทั้งหน้าครับผมขอบคุณมากๆครับ
ไม่หยังอีหยังมาอีกวะนี่
ในรางวัล
เออ
แฟนคลับเพิ่น
โอ้แฟนคลับบ้าน AB
เป็น
ครับ
AB ย่อมาจากหยังโหบ่
มาอยากจัง
ฮะ
โหบ่โต
บ่รู้
เอาแอนบอยแหม เขามีบ้านฮักเด้อเดี๋ยวนี้
บ้านฮัก
เออ
กูเบิ่ง
AB ลูกออกมาต้องเป็นซี่แน่นอนเลย
เออ ลูกออกมาก็เป็นหมาบักไส้นอนเองเลงอยู่เฮี้ยนคือเก่านั่นล่ะ
ครับขอบพระคุณมากๆนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องฟังเตยมวลๆต่อเนาะ
แมนครับ
ค่ะ
นะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องอยู่น้ำกันจนฮอดเตยล่าเด้อ
เอาแล้วแล้วละติ
แล้ว
ครับ
ได้แล้ว
ขอบคุณน้องแอนอรดีค่ะขอบคุณหลายๆลูกล่ะ
เขาก็บ่หอมแก้มกัน
โอ้ยอีสันดาน
ไป
เบิดแล้วเบิดแล้ว
มึงมาหอมกับกูเนี่ยมา
โอ้ย จกดากมาดมจ้าบ้าบ้าหยุดหยุด
สวนลิ้นมาจ้า
บ้า พุ่นฟังเต้ย
เอาละ พี่น้องถ้าฟังเต้ย
ใช่ล่ะไผสิเต้ยบาดนี่
ศิลปินพระเอกน้อยนางเอกน้อยอีหลี